กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Overdose รายการที่จะชวนคุณไปเปิดโลกกาแฟเสพติดความรู้อัดแน่นกันแบบเกินโดสครับ ในซีซั่นที่ สอง นี้นะฮะเราจะพาไปเปิดประสบการณ์รูปแบบใหม่ด้วยการทดลองทฤษฎีกาแฟในรูปแบบต่างๆ ทั้งสิ่งที่ทำตามๆกันมา และทฤษฎีแปลกๆ ที่แบบนี้ก็ทำได้ด้วยเหรอ และเอาใจ Coffee Lover ด้วยเทคนิคต่างๆ กับการชงกาแฟที่บ้าน กลับมาเสิร์ฟความรู้แน่น ๆ สร้างประสบการณ์ให้โลกกาแฟของคุณมากกว่าเดิมกับ Overdose ในซีซั่นสอง ติดตามได้ทุกช่องทางของ Bluekoff เลยนะครับ